งรอบสามระหว่างทีมโรงเรียนเหล่าเขืองนนเสียววิทยาจังหวัดกาฬสินธุ์ พบกับทีมโรงเรียนบ้านเพียฟานนนสวรรค์จังหวัดขอนแก่น รายนามคณะกรรมการผู้ตัดสินผู้ตัดสินที่หนึ่งพัสสุรินโยอินชัยยา ผู้ตัดสินที่สองสิริพาสวงเกลี้ยง รายนามนักกีฬาทีมโรงเรียนเหล่าเขืองนนเสียววิทยาจังหวัดกาฬสินธุ์หมายเลขหนึ่งข้าวทิพย์ปรังสรรค์ หมายเลขสองธิดารัตน์สุชัยยะ ผู้ฝึกสอนมนูนถิ่นวิไล รายนามนักกีฬาทีมโรงเรียนบ้านเพียฟานนนสวรรค์จังหวัดขอนแก่นหมายเลขหนึ่งเปรมฤดีสอนเสน หมายเลขสองจุฑามาศจุมสวง ผู้ฝึกสอนวัชรชัยปาสานเต
ชมการแข่งขันครับ เหล่าเขืองนวลเสียวนะครับจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพบกับโรงเรียนบ้าน เพียฟาน โนนสวรรค์นะครับจากจังหวัดขอนแก่นนะครับ เซตแรกครับ
ตอบไม่เป็นเลยบอลสองอ่ะ